ปัญหาการจ่ายเงินในโครงการรับจำนำข้าวที่ขณะนี้รัฐบาลเองก็ได้พยายามทุกแนวทางนะคะในการที่จะหาเงินมาจ่ายให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนา ในมุมมองของนักเศรษฐศาสตร์ค่ะก็มองว่าขณะนี้พี่น้องเกษตรกรนั้นกลายเป็นตัวประกันถูกนำไปใช้ในเกมทางด้านการเมืองนะคะเนื่องจากการที่กลุ่มผู้ชุมนุมกปปสชุมนุมกดดันไม่ให้สถาบันการเงินปล่อยกู้กับรัฐบาลโดยไม่ได้คำนึงถึงความเดือดร้อนของพี่น้องเกษตรกรติดตามรายละเอียดได้จากรายงานชิ้นนี้ค่ะ
ความพยายามกดดันของกลุ่มกปปส.ที่ไม่ต้องการให้มีสถาบันการเงินทั้งของรัฐและเอกชนยอมปล่อยสินเชื่อให้รัฐบาลมาจ่ายให้แก่เกษตรกรในโครงการรับจำนำข้าวโดยอ้างถึงความเสี่ยงทางข้อจำกัดของกฎหมายหลังการยุบสภาแม้รัฐบาลยืนยันว่าเป็นการกู้เงินที่ต่อเนื่องจากนโยบายเดิมก็ตามปัญหาที่เกิดขึ้นทำให้การเงินของรัฐบาลสะดุดและต้องเร่งหาเงินในทุกแนวทางเพื่อนำมาจ่ายให้กับเกษตรกรโดยเร็ว ทั้งนี้นักเศรษฐศาสตร์ให้ความเห็นว่าในแง่ข้อจำกัดทางกฎหมายคงเป็นเรื่องของการตีความแต่หากนึกถึงความเดือดร้อนของเกษตรกรการกู้เงินเพื่อนำมาจ่ายให้เกษตรกรจึงไม่ใช่เรื่องผิดปกติแต่การสร้างแรงกดดันเพื่อไม่ให้สถาบันการเงินปล่อยกู้กับรัฐบาลขณะที่ฝ่ายเกษตรกรบางกลุ่มก็พยายามชุมนุมกดดันเพื่อเรียกร้องเงินรับจำนำข้าวจากรัฐบาลจึงเป็นเหมือนเกมการเมืองโดยใช้เกษตรกรเป็นตัวประกัน
กลายเป็นเกมทางการเมืองมากเกินไปแล้วก็ มันเป็นเกมการเมืองการ เป็นเกมทางการเมืองที่มันอยู่บนความเดือดร้อนของชาวนา เรากำลังจะต่อสู้กันทางการเมือง ซึ่งการต่อสู้กันทางการเมืองเนี่ย มันก็ก่อให้เกิดวิกฤตการณ์ทางการเมืองอยู่แล้ว ตรงนี้ก็กำลังจะลามไป เกิด เกิดปัญหาความเดือดร้อนต่อชาวนาอีกเหมือนเอาชาวนาเป็นตัวประกันนะ นะฉะนั้นตอนตอนนี้ก็ต้องเร่ง เร่งแก้ปัญหาให้กับชาวนาโดยด่วน
นักเศรษฐศาสตร์ท่านนี้ยังมองว่าการที่รัฐบาลยื่นขอกู้เงินจากสถาบันการเงินถือว่าไม่มีความเสี่ยงใดๆแต่เห็นควรที่จะให้สถาบันการเงินทั้งระบบปล่อยกู้เพื่อยื่นมือมาช่วยเหลือเกษตรกรพร้อมๆกันและยังสนับสนุนแนวคิดใบประทวนของเกษตรกรซึ่งถือเป็นสินทรัพย์ประเภทหนึ่งสามารถใช้ค้ำประกันสินเชื่อได้
จริงๆธนาคารเนี่ยถ้าวิเคราะห์ความเสี่ยงให้ดีเนี่ยมันก็ปล่อยกู้ได้อยู่แล้ว ปล่อยกู้ให้ชาวนาได้อยู่แล้วแต่เพียงแต่ว่ามันไม่ใช่ว่าธนาคารใดธนาคารหนึ่งรับภาระไป คือมันต้องช่วยกันทั้งระบบ ชาวนาก็จะได้ได้เงินไปถูกไหมฮะ
แต่ว่าคือปัญหา
คือการปล่อยกู้เนี่ย ที่พวก credit card ปล่อยกู้ clean loan เนี่ยมันเสี่ยงกว่านี้อีก
ค่ะ
นะครับการปล่อยกู้ให้ชาวนาซึ่งเขามีใบประทวนเนี่ย มันไม่ได้เสี่ยงขนาดนั้นแล้วก็มันก็ถือว่าเป็นการช่วยชาวนาแล้วก็ช่วยการประคับประคองสถานการณ์ของบ้านเมืองไม่ให้มันวิกฤตยิ่งขึ้นอีก
แนวคิดการจัดตั้งกองทุนระดมเงินจากหลายภาคส่วนเพื่อนำมาปล่อยกู้ให้เกษตรกรก็เป็นอีกแนวทางที่ทำได้ซึ่งนักเศรษฐศาสตร์ท่านนี้บอกว่าอาจจะประสานงานกับนักธุรกิจนักการเงินและผู้ที่รู้จักร่วมกันจัดตั้งกองทุนเพื่อเข้ามาช่วยเหลือปล่อยสินเชื่อให้ชาวนาโดยใช้ใบประทวนค้ำประกันซึ่งแม้ว่าจะได้วงเงินไม่มากนักแต่ต้องการมีส่วนร่วมในฐานะคนไทยด้วยกัน อย่างไรก็ตามมีข้อเสนอแนะด้วยว่าทั้งโครงการรับจำนำข้าวมีทั้งข้อดีและข้อเสียแม้จะช่วยยกระดับรายได้ของเกษตรกรแต่ถือเป็นการแทรกแซงราคาควรที่จะต้องปรับปรุงทบทวนให้เหมาะสมและควรเป็นนโยบายช่วงสั้นๆเท่านั้นแต่ระยะยาวเห็นควรต้องมีการปฏิรูปภาคเกษตรกรทั้งการลดต้นทุนทางการเกษตรการจัดสวัสดิการเกษตรกรรวมถึงการปฏิรูปที่ดินซึ่งน่าจะช่วยยกระดับรายได้เกษตรกรอย่างแท้จริง